พ่อแม่พี่น้องวันนี้วันที่สิบกรกฎาคมสองห้าหกหกสเตได้มาส่องเห็ดเนาะค่ะ มาส่องเห็ดละงูก
มันสองยินละงัก
<laughs> นี่มาโพดดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกแรกแหกมันดอกละงูกขาวบ่ละงูกขาวเนาะ
อืม
นี่ ดอกแรกแหกมันค่ะ ดอกเดียวขอโล ของสเตกับพันได้พอดอก จ้าสวยๆค่ะ พี่น้องมื้อนี้มาไต่เห็ดเด้อพี่น้อง เบิ่งหลังงูกติปาดงามคักงามแน่พี่น้อง แต่ว่าหมู่นี่สี่ดอกพี่น้องเอ้ยอันผู้เขามาไต่ไปก่อนก็ออกไปแล้ว อันนี้ มีอยู่สี่ดอก ตุ่มๆงามๆเลยค่ะ นี่ นี่ กำลังโพเพเวออกจากไข่ นี่ มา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 เก็บลุงดิดมาเก็บลุงดิดเร็วๆคนเก็บคนเก็บ เก็บเลยเก็บเลย
โอ้เด้อพี่น้องนี่เบิ่ง เดี๋ยวละไข่
ให้มีดให้มีดให้มีด
ครับ
จะดอกงาม
งามๆสวยๆครับผม โอ้
งาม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  ดอกนั่นนะ
ดอกใหญ่กว่าหมู่เขาบ่ โอ้ครับ
สวยๆค่ะสวยๆ แล้วพี่น้องเพิ่งเข้ามาเนาะก็ได้แค่นี้ก็แหละเดี๋ยวไปชมกันใหม่เนาะค่ะ แค่นี้ได้จ้ะพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ บักไง บักไงโอ้ยไฟตก ดอกบักไงบักไงบักไง
เอา
ดึงก็เด้อขออนุญาตขออนุญาตงานก็ได้จ้า ใส่ละ ขออนุญาตงดหน่อยนี่พี่น้อง ช่องไฟจะนี่ไหม นี่ค่ะ งามบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องเอ้ยนี่อุตุปูอีปีเลยนี่
แล้วก็ดังไฟ ดังไฟจีมันบ่สิแจ้งแล้วนี่
พี่สิโตแกงพี่สิต้มเห็ด
แกงเห็ดกินเล่นบ่
แกงเห็ดละโงกกินกับข้าวตัวประจวบ
แม่เอาใส่เอาพุงมาย่างแม่นี่ดังไฟแล้วนี่ มาเข้าค่ายเด้อเด้อ
เอาเขาเมื่อกี้เอาเขาเมื่อกี้ต้น
เอาเขามาจี
แม่นไว้บ่มีเกลือไป
โอ้ยอัน อันนี้
เขาค่ายลูกเสือบ่
เขาเมื่อกี้เขาเต็ม
เวียดไปเอากระติบเขามาให้กินเขาเร็วเร็วน้องละคนเก่ง
เอาเอาเทตัว
เอามากินเขาก่อน
น้อง เบิ่ง อุ้ยมันมันแตกโผล่แบบนี้แล้วฮู้แล้วนี่นี่มันเป็นแบบนี้นี่พี่น้องนี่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 ฮู้แล้วนี่แบบนี้แบบนี้นี่แบบนี้เด้อแล้วก็นี่นี่คิดว่าสงสัยนี่แม่นแน่ๆเลยนี่แบบเนี้ย แม่นบ่อุ้ยอีหลีอีหลีนี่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 อีหลีอีหลีนี่นี่นี่พี่น้อง มันโผล่แบบนี้เองมันแตกแบบนี้เองเอามาให้แน่ป้าพาเอามีดมาให้แน่กะกะตายให้แน่ มันแตกแบบนี้เองโอ้ยนี่พี่น้องเบิ่ง บนบ่แม่นเห็ดเพาะเด้นี่เห็ดละโงกแตกพี่น้อง พี่แม่ เห็ดละโงกแตกโอ้ยว่าอยู่มันก็เป็นจังซี่ โอ้ยเห็ดละโงกเพิ่นออกจังซี่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย เป็นดินแตกเขิบอยู่ พี่แม่ อ่าเดี๋ยวเคลียร์หายก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่บ่ อืม เนี่ยจังซี่ดิเคลียร์หาเอา โอ้ โอ้แบบนี้บ่แบบนี้บ่อืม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 เห็ดออกแบบนี้เด้อพี่น้องนี่ นี่ มันเป็นแตกแตกแตกบ่ นี่ เป็นแบบนี้ได้เห็ดแตกนี่ นี่นี่นี่มาเบิ่งอีกวงนึงนี่ เอาให้รุ่นว่าแม่นหยังนี่เห็ดเพาะหรือว่าเห็ดละงูก
บ่หา
ให้รุ่นเด้อว่าเห็ดเพาะหรือเห็ดละงูกนี่
อึ้งดิบ
บ่มีสัก
แน่ เห็นบ่นี่ ละโงกน้อยละโงกน้อย
อึ้งโดด
อีหยังล่ะทั้งพุ่นกีเห็นเห็ดบ่ นี่ ละโงกละโงกน้อย เห็ดอีหยังนั่น
อย่างลุงดิดเคลียร์เคลียร์ลุงดิดโกยโกย
ได้เห็ดเพาะดาอัน
ออกนี่
อันนี้คือการอัน
นี่
ใส่จอบขุดเห็ดเพาะเด้อพี่น้องเด้อ พี่น่ะพี่น่ะ
เนี่ยเป็นจังได
ป้าดมีแต่ดอกใหญ่ๆ
โอ้ยลุงโกยออก
นี่นี่
ยังนอนอยู่
นี่เอามองเดียวเลยเห็นพอถ้าได้ออกได้ออกเป็นมองมองเป็นกำกำกรอบกรอบกำกำเลย
อืม พี่น่ะ พี่น่ะ
นี่นี่หกหกตัวบอก
นี่อันนี้หาทั้งหลังงูกหาทั้งอันเห็ดเพาะเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อนี่จักหน่อยก็สิเอาไม้กวาดมากวาดให้เพิ่นเลย <laughs> จักหน่อยก็สิไปเอาไม้กวาดกวาด ทำความสะอาดอันสวนให้เพิ่นล่ะ เฮ้ยมาพ่อเห็ดผึ่งหวานแล้วเด้อจ้ะพี่น้องนี่นี่นี่มีแต่ดอกงามๆเด้อนี่เด้อ นี่ นี่จ้าว้าวสวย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยางรออีกก่อนเด้อ ใส่ใส่จักดอกจักดอก กี่ดอก ใส่ดอกหนึ่ง ทั้งพี่เด้
มองกระต้านเนี่ย
นี่เด้นี่เด้ นี่เด้นี่เด้พี่น้องอีเด้ออีดอกนี่ ปลานี่เป็นปลาผึ่งหวานเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ นี่นี่นี่ อืม ตัวพูดตัวพูดเด็กเก็บมาแล้ว ปลาด ผึ่งหวานผึ่งหวานผึ่งหวานดอกใหญ่ๆ เอาเดี๋ยวกระตาไปให้ ฮะ นี่พี่น้องนี่พี่น้องนี่ผึ้งหวานผึ้งหวาน นี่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  งามคักงามคะเนเลยนี่ ผึ้งข้าวจ้ะผึ้งข้าวดอกใหญ่ๆสวยๆเลยจ้า หวานจ้าพี่น้องพ่อผึ้งหวานแล้วด้วยจ้ะ ดอกสวยๆ จะเฮ็ดอีหยังในดอกสีม่วงๆนี่เห็ดปวกม่วงบ่ เบิ่งเด้อพี่น้องนี่เห็ดอีหยังดอกนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ จะเฮ็ดอีหยังดอกบ่ฮู้ดอกเอาผึ้งหวานก่อนเด้อ ผึ้งหวานก่อนเอาผึ้งหวานก่อน เห็ดขมก็มีพี่น้องเห็ดผึ้งหวานเห็ดขมก็มี นี่นี่นี่ นี่ผึ้งหวาน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผึ้งขม
จะไปคุยหาอวยลงมาสิ
ผึ้งหวานไผ่
ยังที่ไหนวะ
บ่ต้นนะ
เออกำลัง
นี่
กำลังลง YouTube กันอยู่
<laughs> นี่ผึ้งขมนะพี่น้อง ได้ผึ้งหวานแล้วก็ผึ้งขมออกน้ำกัน
อ่ะปวดเฮ้ยเขาเห็นลักเก็บอยู่สิจะว่าอะไรบ่มี
นี่จ้ะ ป๊าด อุ้ยบักงามเลยพี่น้องบักงามเลยนี่บักงามเลยนี่
โอ้เดี๋ยวอยู่ฝั่งนั้นบ่มีมีเลิกๆสิ
อี
เห็นเขาขี่มอไซค์เขามา
ป๊าด อุ้ยให้มองได้อีก
ไหน
เหยียบละมั้ง
เขาเห็นเห็ด
โอ้ย เหยียบแล้วนั่นนั่นนั่นรถตีนน่ะเนี่ยมัน
เหยียบเห็ด
อ๋ออีหลีตัวนั้นเขาบ่เห็น
เหยียบเห็ดเหยียบเห็ด
ไหน
อุ้ย
ไปเบิ่ง
ใส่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  อีกดอกหนึ่ง อุ้ยดอกน้อยๆนี่เต็มเต็ม
โอ้ยเวียดได้แต่ก็ได้
นี่นี่
ผมพี่น้อง
นี่พี่น้องจ้ะนี่ นี่นี่น่ารักตุ้มูติมีเลยพี่น้องเอ้ย ดอกงามๆพี่น้องผึ้งหวานเนาะผึ้งเขาเนาะ สวยๆงามๆค่ะพี่น้อง พอได้กินไปด้วยจ้ะ เด้อจ้ะพี่น้องเด้อพออีกแล้ว ผึ้งหวานงามๆเนาะ ขออนุญาตกิ่งคือเด้อ อย่าไก่มือเด้อแบ่งกันเด้อ ห้ามกินให้คนกิน นี่พี่น้อง ผึ้งเข้าค่ะผึ้งเข้า สิลองเคลียร์หาใกล้ๆกันเนาะเผื่อมันมีเนาะจ้ะ ผึ้งหวานจ้ะ ดอกสวยๆ พี่น้อง นี่ นี่จ้า สวยๆจ้ะ นี่หาเห็ดจ้ะพี่น้องเบิ่งรถหาเห็ดด้วยจ้ะ หลายหลาย มีแต่รถจอด หลายค่ะพี่น้อง คุณจ้ะ อันนี้ก็มาปลาสองแล้วนะคะ อันนี้มาปลาสองแล้ว ก็จะเป็นปลาเห็ดผึ่งหวานเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เขามาเลาะเบิงอันนี้ปลาที่สองจะเป็นเห็ดสมิธค่ะปลาแรกอันจะเป็นเห็ดละโงก เห็ดละโงกอ่าอยู่ในรถแล้วจ้ะ บริทายเมื่อกี้ มื้อนี้ก็ได้แกงค่ะ ได้บ่หลายดอก ก็ได้แกงแต่ว่าก็คุ้มอยู่มา ปลานั่นปลานี่บ่ไกลไปโดดเบิงจะได้หูปลาเนาะว่าตัวใดออกหลายออกน้อย จ้าก็แค่นี้เลยเด้อจ้า ขอบคุณนะคะที่รับชมจ้า